มารสุรา ชาวโลกมักเข้าใจว่าสุราเหมือนเหล้าทำจากธัญพืช คิดว่าดื่มแล้วคงไม่เป็นไร ซ้ำยังอาจเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย มีการนำเอาไปเป็นเครื่องเซ่นไหว้เจ้า และภูตผีเทวดาบางคนแย้งว่าการดื่มเหล้าเป็นการกระตุ้นประสาท ทำให้เลือดลมไหลเวียนแรงขึ้น นี้เป็นเพราะไม่รู้ถ่องแท้ถึงโทษภัยของการดื่มเหล้า ผู้ชอบดื่มเหล้ามักเมาเป็นประจำ เมื่อเหล้าออกฤทธิ์ก็เกิดอารมณ์ขวาง สลึมสลือ ครองสติไม่อยู่ พูดเอะอะโวยวายจนเป็นเหตุนำไปสู่การทะเลาะวิวาท หรือบางครั้งใช้อารมณ์เหล้าถือมีดไม้ไปทำร้ายเข่นฆ่าผู้อื่น สร้างความเดือดร้อนแก่ตนและครอบครัว ก็มีไม่น้อย คำดังกล่าว สุราสามารถทำให้คนเสียสติ ในอดีตกวีเอกหลี่ไป๋ต้องจมน้ำตายเพราะลงไปงมพระจันทร์ในน้ำ และหลิวถาง เหตุเพราะเมาสุราจึงทำให้บ้านเมืองต้องล่มสลาย ดังกล่าวข้างต้นนี้ล้วนมีสาเหตุมาจากสุราทั้งสิ้น